ทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเกมทายอาหารจากภาพกัน เริ่มกันเลย
เริ่มก่อนใช่ไหม
ใครเริ่มก่อนใครเริ่มก่อน
ใช่
โอเค
สกายเริ่มก่อนแล้วใครต่อสกาย
พี่เนย
อ่ะพี่เนยแล้วก็พี่โดมสุดท้ายโอเค
พี่เลยเหรอโอเค
ใช่
อ่ะสกายก่อนนะปั๊บ
หนาวตาสี
ฮะ
เหรอ
หนาวตาสี่
หนาวตาสี
หมีอะไร ฮะ
ไม่ไรอ่ะหนาวตาสี
เออ
เย็นตาโฟ ปา
เย็นตาโฟ
เย็นตาโฟ
เย็นตาโฟเลยเหรอ
ภาพต่อไปนะ
ลำ
ลำไย
เออลำไย
ลำไย
ถูกไหมถูกไหม
ลำไย
เอ
ถูกต้องโอเค
เอ๊ถูกต้อง
อ
อาหารเมนูที่สามนะครับคือ
อะไรอ่ะ แครอทแครอทแครอท
เออ
แครอทน้อย
แครอทแครอทอันที่สี่ จะเป็นอะไรอ่ะโอ้โห
น้ำพริก
น้ำพริกตาแดงน้ำพริกตาแดง
ตาแดง
หนูเคยกินน้ำพริกตาแดงอ่ะ
โอ้
ตำ
อ๋อสับปะรด
สับปะรด
สับปะรดสับปะรด นั่นแหละสับปะรด พริกไทยพริกไทย
พริกไทย พริกไทยเป็นอาหารเหรอ
นั่นน่ะดิ
เครื่องปรุง
หอย
หอยทากเหรอ
หอยอะไรวะ
หอยพึ่งผู้หอยแมงภู่
หอย แมงภู่
เออ
หอยแมงภู่
มีผู้
หอยแมงภู่
โอ้โหง่ายมาก
ต้มยำกุ้ง
ร้อนยำ
ต้ม
ต้มยำ
ต้มยำ
เอ
กุ้ง
กุ้ง
ต้มยำกุ้ง
อ
ต้มยำกุ้ง ผม
หา
ผู้ชายเหรอผมผู้ชายเท้า
ร้าน อะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะ คืออะไรไม่รู้อะ
ไม่รู้โอ้
หัวไชเท้า
หัวไชเท้า หัวไชเท้าปล
โอเคข้อสุดท้าย
ปลานึ่งปลานึ่ง
าวาน
มะนาว
ปลานึ่งมะนาวปลานึ่งมะนาว
มะนาว
ปลานึ่งมะนาว ใช่ปะอะไรอ่ะ อู้
ม้าลา
ม้าลาย
ฮะ
มาลาย
มะละกอ
เออ
มะละกอ
เออ
มะละกอ
มะละกอ
ก็มะละกอ
มะละกอ อะไรอ่ะ
ไข่
ไข่พระ
ไข่กระทะ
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 อันนี้คือกระทะ
ใช่ไหม
ไข่กระทะ
อะไรอ่ะ
ไม่เหมือน
ไข่สง
ไข่พะโล้
เออโลหรือ
ไข่พะโล้
ไข่
เปล่าเพราะว่ามันเป็น
อ๋อ
พะโล้
เพราะว่ามันไม่เหมือนกระทะมันเป็นโล่แล้วเว้ยไข่พะโล้
ไข่พะโล้ อุ้ย
ลิ้นจี
ลิ้นจี่
่
ลิ้นจี่ ก็เราอย่างนั้น ทำไมลิ้นไม่เหมือนลิ้นเลย
แล้วมีอะไรอยู่ข้างในด้วยนะ
ลิ้น
ลิ้นจี่อะไร อุ้ย
ตำกุปูมะตำปูปลาร้าตำปูปลาร้ามะตำปูม้า
ตำ ปูปลาร้า ตำปูม้า ตำปูม้า
ตำปูม้า
ตำปูม้า
ยำฮะ
ยำปูม้า
อ๋อ อันนี้คือยำเหรอ
ปูม้า
ยำ
ชีสบอล
ชีสบอล ชีสบอลมันจะยืดยืด
น้ำ
น้ำเต่าหู
เต่า
น้ำเต้าหู้
น้ำเต้าหู
น้ำเต้าหู้
้
น้ำเต้าหู
เจ้าของ
น้ำเต้าหู้อะไรอ่ะ
ช่างตีกิโลตีอะไรอะ
ช่างตีกิโลตี
อันนี้ไม่รู้
ช่างมันช่าง
อะไรนะมักกะโรนีเหรอ
มักโรต
โรตี
โรตี
ี
ดูอันนั้นแหละแต่จำไม่ได
อ๋อ
้
กล้วยตาก
กล้วยตากกล้วยตาก
อันนี้ง่าย
อะไรอ่ะ
กาลัมเยะฮะ
กะลำอะไรอะ
กาลัม
กะลำ
ปีกาลัมปี
กะลำปี
กาลัมปี
กะหล่ำปี
ภาพแทบเดาไม่ออก แก้ว
น้ำ
น้ำสิง
น้ำสิงหรอน้ำสิง
น้ำสิงเหรอ
ไทยอินได้หรอ
น้ำสิง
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 ไม่รู้อะถ้าไม่ใช่น้ำสิงก็ไม่รู้แล้ว
แก้วมังกร ไอโด หลอกกันนี่หว่า ก็ว่าน้ำสิง
หมูน้ำเตะ
สลบแป๊บหมู
หมูน้ำเตะ
น้ำ
มันมีอย่างเงี้ย
หมูสะหมูน้ำตกอ๋อหมูน้ำ
หมู น้ำตก
เออน้ำตกเลยเอางั้นอะ
หมูสะเต๊ะ
ไม่รู้แล้ว
หมู
น้ำตก
เต๊ะ
สะเต๊ะ
อ๋อ
สติ๊ก มันยังไง
ช
ฮะ
อะไรอ่ะ
านมไข่มุก
ชานมไข่มุก
เออ
สามคืออะไร
ชานมไข่มุก
ชานมไข่มุกไง
ไข่มุกไง
อ๋อ
ไข่มุกอ่ะ
ชานมไข่มุก
ข้าวหน้าเป็ด
ข้าวหน้าเป็ดข้าวหน้าเป็ด
อร่อยหิวเลยนะ
อร่อยหิวพูดแล้วหิวเห็นแล้วหิว
อะไรอ่ะ
แข้ง
แข้งนมต่ำคืออะไร
ค่ะ
ขานมต่ำ
อะไรอ่ะ
ขานมต่ำ
ขานมต่ำ
อะไรปั่นปัดนม
ขนมครก
โคก
ฮะ
มันเหมือนขนม
อันนี้ขา
อันนี้
ขาเหรอโอ้ย
ขา
กุ้งเป็น
เราเต้นเอง
อะไร ข้าวผัด
ข้าว
ข้าวผัด
ผัดอเมริก
ข้าวผัดอเมริ
อเมริกัน
า
กา ไว้ตายแล้วข้าวผัดอเมริกา
เออ
อเมริกัน
อเมริกันน้อย
อเมริกา ทุกคน นี่นะคะทุกคน
อย่างเนี่ย
โกแลตอะไรวะ
นี่เดี๋ยวโดนกล้องเดี๋ยวโดนกล้อง
ดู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 
ช็อกโกแลตเออช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต
สตรอเบอรี่ชีสเค้ก
ชีเค้ก
สตรอเบอรี่ชีสเค้ก
เออ วิชอบอ่ะเออชอบมาก
อร่อยมากเลยอ่ะ อร่อยมากด้วย ติดใจอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
เดี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ ทำไมง่ายจัง
เดี๋ยวเรือน้อย
เฮ้ย
ไอศครีม
จาม ไอศครีมไอศครีม
เออ ไอศครีมเออ
ไอศครีม
ไอศครีม ไอศครีม
จบ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กายสกุล Channel ด้วยค่ะบ๊ายบาย
บายเอาไป